รางวัลของสิ่งที่เรียกว่ายอดเยี่ยมคือการได้สร้างมันขึ้นมา คุณเห็นบางสิ่งบางอย่าง คุณจะพูดว่าทำไม ในขณะที่ฉันได้เห็นความฝันของฉัน ซึ่งไม่เคยเป็นไปได้ ฉันจะพูดว่าทำไมถึงไม่มีสิ่งนั้นล่ะ ทำไมสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้พร้อมกับสิ่งที่คุณมีและที่ที่คุณอยู่ อิสรภาพไม่ใช่อะไรอย่างอื่นเลย แต่หากคือโอกาสที่จะทำให้สิ่งต่างๆให้ดีขึ้น อนาคต เป็นของคนที่เชื่อในความฝันของตัวเองเท่านั้น พระเจ้ามอบอาหารให้แก่นกทุกตัว แต่ไม่เคยโยนอาหาร ให้ถึงรังของนกเหล่านั้น เมื่อคุณเห็นการมีชีวิตเป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัส ลองพยายามอดกลั้นและต่อสู้กับมัน จงอย่าวิ่งหนีต่อปัญหาใดๆที่คุณเผชิญอยู่และเชื่อใจในตัวเองว่าสองมือของคุณสามารถทำให้คุณฝ่าฟันชีวิตวิกฤตและผ่านมันไปได้ ไม่มีสิ่งใดจะหอมหวานเท่ากับความฝันในวัยเยาว์ สิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งใจกับตัวเองและลงมือทำ บุคคลที่มีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องและเหมาะสม แม้อยู่ในความเงียบก็แลมีอำนาจกว่าผู้อื่น ชีวิตก็เหมือนกล่องใส่ช็อกโกแลตที่มีหลากหลายสีสันและรสชาติ ความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่การที่ไม่เคยพ่ายแพ้ แต่หากเพิ่มขึ้นอีกครั้งที่ล้มลง ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น อย่าขาดความมั่นใจในตัวเอง และตระหนกตกใจในสิ่งที่คุณทำทุกๆสิ่งคือประสบการณ์ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น เพราะเราไม่สามารถเรียนรู้ความผิดพลาดนั้นได้ทั้งหมดในช่วงชีวิตของเราเอง ความสำเร็จของปีนี้คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปีที่ผ่านมา คนที่ไม่เคยกระทำผิดคือ คนที่ไม่ได้ค้นหาสิ่งใดๆ จงขอบคุณสะพานที่คุณเดินข้ามมา เคล็ดลับของความสำเร็จคือการเดินทางอย่างต่อเนื่องไปสู่จุดมุ่งหมาย การกระทำตัดสินใจเราเท่ากับที่เราตัดสินใจกระทำ